ร้องเพลงคือแบบรู้สึกว่าง่ายสุดละก็ไปเดินมันก็กดดันแหละเพราะว่ามันเหมือนไม่ใช่อะไรที่เราทำเป็นประจำหนึ่งนาทีของบนรันเวย์ครับก็เหมือนทำให้คนจำเราได้มากที่สุดนอกจากชุดที่มันสวยๆแล้วเราก็ต้องทำให้ตัวเองให้เขาจำได้จริงๆโอเคนะแอคชอบมากเลยอะคือถ้าลองจากร้องเพลงกับปลูกต้นไม้เนี่ยชอบเดินแบบเนี่ยครับ โอ้ยในแบบท่านหนึ่ง
เออในแบบท่านหนึ่งล่าสุดไปเดินแฟชั่นโชว์มา
<laughs> ครับ ใช่ครับเป็นสัปดาห์แฟชั่นวีคครับที่สยามพารากอนครับก็เดินแบรนด์
ที่ไหน เออ
Friday
เออ
Fry 27 November
อื
<laughs> นี่ใส่เสื้อเข้ามาด้วย
มชื่อแบรนด์นี้ เอออันนี้คือซื้อมาเลยเหรอ
เออ ซื้อคือเราเป็นลูกค้าเขาอยู่แล้วไงเราชอบเสื้อผ้าแบรนด์นี้อยู่แล้วครับปีที่แล้วก็เหมือนกันเราก็ซื้อของเขาอยู่แล้ว
อ่า ปีที่แล้วก็ไปเดินแบรนด์นี้มา
เดินครับแบรนด์เดิมนี่แหละครับ
อ่าพูดถึงประสบการณ์ปีที่แล้วกับปีนี้ความรู้สึกต่างกันไหม
ต่างกันเพราะว่าปีนี้เปลี่ยน2ชุดนะครับปีนี้เขาให้เยอะขึ้นให้2ชุด
อ่า เออ อ่า
ครับแล้วก็ มีเดินกับพี่แจมปีนี้
อืม
ก็เปลี่ยนไปแล้วก็คอนเซปต์ของงานก็เปลี่ยนไปครับเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยก็เป็นอีกแบบหนึ่งส่วนปีนี้เนี่ยเป็นคอนเซปต์ว่าอะไรที่เรามีดีอยู่แล้วเนี่ยครับเราไม่ควรจะลืมควรจะเอาไอ้ข้อดีข้อนั้นมาใช้ซึ่งเป็นคอนเซปต์ของแบรนด์ในปีนี้ครับก็เหมือนสไตล์เสื้อผ้าที่พี่สิทธิ์เคยทำ
อ่า อืม อืม อืม
ก็เลยเอากลับมาทำในปีนี้
อ่าพูดถึงแบบการไปเดินรับบทเป็นนายแบบท่านหนึ่งเนี่ยมันชินไหมมันคุ้นไหมการแบบขึ้นรันเวย์แล้วคนมองเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยมันก็ไม่คุ้นหรอกไม่มีอะไรคุ้นเท่าร้องเพลงแล้วชีวิตเนี้ย
เออ
<laughs> ร้องเพลงคือแบบรู้สึกว่าง่ายสุดละก็ไปเดินมันก็กดดันแหละเพราะว่ามันเหมือนไม่ใช่อะไรที่เราทำเป็นประจำถึงมันจะเป็นครั้งที่สองแต่ว่ามันเดินหนึ่งครั้งแล้วก็เว้นไปหนึ่งปีแล้วก็มาเดินอีกหนึ่งครั้ง
เออ อืม หนึ่งปีแล้วกลับมาอีกเออ
แล้วการเดินแบบมันไม่มีการซ้อมไง
อืม
คือถ้าเกิดเราไม่ได้ไปเรียนกับโค้ชกับอะไรเงี้ยมันก็ไม่มีใครบอกเราว่าเฮ้ยเราเดินดีหรือไม่ดี
ต้องแอคยังไงเออ
ใช่แล้วก็ไม่รู้ทำยังไงแต่ก็เขาก็บอกว่าให้เดินเป็นตัวเองนี่แหละแล้วก็เดินไปเรื่อยๆแล้วก็เดินกลับเดินไปเรื่อยๆแล้วก็เดินกลับก็ประมาณนั้นแหละครับก็มันเหมือนแบบมันเป็นหนึ่งนาทีของบนรันเวย์ครับก็เหมือนทำให้คนจำเราได้มากที่สุดนอกจากชุดที่มันสวยๆแล้วเราก็ต้องทำให้ตัวเองให้เขาจำได้ใช่ใช่แค่การเดินนั่นแหละครับมันยากตรงนี้แหละครับ
เราก็เลยเดิน เออ present ตัวเองด้วย present เสื้อผ้าด้วย อืม inner ตอนเดินคิดอะไรอยู่ตอนนั้น
ตอนคิดว่าแบบโอ้ยเพลงมันมากเลยก็เดินเดินเดิน
เออ
จำใหญ่เลย
เออ
<laughs> ครับ
พอได้ขึ้นไปแล้วแบบรู้สึกโอเคมันแบบเป็นอีกงานหนึ่งที่มันท้าทายไหม
จริงๆโอเคนะแอคชอบมากเลยอะรู้สึกว่ามัน คือถ้าลองจากร้องเพลงกับปลูกต้นไม้เนี่ยชอบเดินแบบเนี่ยครับ
อืม
คือมันใช้เวลาอยู่บนเวทีน้อย
อืม
ไม่นานแล้วก็ได้ทำมันได้เปลี่ยนไปเรื่อยๆอะครับเปลี่ยนชุดเปลี่ยนอะไรไปเรื่อยๆแล้วก็ได้ดูแบบร่างกายได้ดูการ performance ของร่างกาย
อ่า
ที่เขาแบบทำออกมาโดยที่มันไม่ต้องพูด
อืม
มันไม่ต้องแสดงมันแค่เดิน
อืมแล้วก็ present เสื้อผ้าให้เขา
เออมันผมก็เลยแบบชอบ ใช่ใช่ก็เลยชอบซึ่งปกติอะชอบเสื้อผ้าอยู่แล้วแต่แต่งตัวไม่เป็นนะฮะแต่เป็นคนชอบเสื้อผ้าชอบซื้อเสื้อผ้าอยู่แล้ว
เออ เป็นเนาะเธอก็แต่งตัวอยู่นะ
โอ้โหก็นั่นแหละมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะแต่เราอะชอบคือเราเป็นคนชอบแบบแฟชั่นอยู่แล้วแต่ยังไม่ถึงกับแฟชั่นจ๋าพอได้มีโอกาสเข้ามาอยู่ใน fashion week ก็โอ้ยเสื้อผ้ามันไปได้ไกลมากเลยอะอืม
มันก็เป็นอีกงานหนึ่งที่ทำแล้วรู้สึกโอเคเนาะ
โอ้ยโอเคเลยแล้วก็ตอนนี้ผมยังคิดว่าแบบเฮ้ยถ้ามีโอกาสได้ต่อยอดอะไรเงี้ยเพราะว่าพี่เจ้าของแบรนด์ครับแบบเฮ้ยน่าไปเกาหลีน่าไปอะไรแล้วก็เฮ้ยเกิดไอเดียอยากจะลองส่งโปรไฟล์ไปดูอะไรเงี้ยครับ
เออ เออ อ่าคิดไหมเหมือนพี่มาตูมที่เขาแบบส่งโปรไฟล์ไปเดินเกาหลี
คิดใช่ครับยังอยากไปแบบนั้นนะครับคือไปแค่
เออ เออ
fashion week ก็พอแล้วอ่ะคือได้ไปเดินที่เกาหลี
เออ อืม
หรือที่ไหนก็ได้
อืมอืมอืมหมายถึงในอนาคตเนาะถ้ามีโอกาส
ชอบชอบอยากจะลอง ในอนาคตถ้ามีโอกาสนะถ้ามีโอกาสหรือว่ามีใครที่แบบว่าอยากจะชวนไปพาไปก็บอกได้
เออ บอกเจ้าของแบรนด์ได้เลยค่ะ
<laughs> ครับบอกผมก็ได้
เออ พาไปหน่อยเนาะ
<laughs> ครับ
ยินดีส่งโปรไฟล์ตามไป
ยินดีครับยินดีครับ
ถ้าเขาชูดก็คือไปเลย
ใช่เหมือนพี่มะตูมไปมันเท่มากเลยนะมันเหมือนมันแบบเราได้ไปทำงานที่ต่างประเทศอะไรเงี้ยนอกจากไปเที่ยวแล้วก็ได้ไปทำอะไรใหม่ๆครับ
เออใช่ไปเท่เออ อืม แล้วก็เป็นโปรไฟล์ด้วย
อ๋อใช่
เคยสัมผัส fashion week ที่โซลมา
ใช่ใช่ ได้ไปเดินมาแล้ว
เออ
<laughs> ครับ
อ่ะโอเคอีกหนึ่งงานอดิเรก